รู้จักเอสด้วยอย่างนั้นเหรอ
เออ เฮ้ย ครั้งหนึ่งเขา เคยเข้ามาที่นี่เพื่อจะเด็ดหัวไคโดนะ
ฮ่า
<laughs> เอสเขาพูดถึงนายอยู่บ่อยๆเลยนะ
อย่างนั้นเหรอ
ตอนที่พวกเอสจะออกไปจากเกาะนี้ จริงๆแล้วเราก็อยากจะออกเดินทางไปผจญภัยด้วย
แล้วทำไมถึงอยู่ที่นี่ล่ะ
เรามีเหตุผลที่ไปไม่ได้อยู่นะสิ
โอนิกาชิมะ ประตูหลัง
โอ้โหไปสถานเดี๋ยวนี้แหละ เร็วสิ
ในฐานะที่เราเป็นโคสกิโอเด้ง เราไล่เรียงดูแล้วจึงคิดว่าถ้าเป็นน้องชายของเอสอย่างนายก็น่าจะยอมให้เราขึ้นเรือ
เธอเนี่ยนะโคสกิโอเด้งเขาเป็นที่รักของทุกคนเลยนะเธอจะมาเป็นโคสกิโอเด้งได้ยังไงกันเล่า
อีว่าไปแล้วนายเป็นโอเด้งได้ยิ่งกว่าเราอีก
อะไรนะที่ว่าฉันเป็นโอเด้งยิ่งกว่าเนี่ย
ทั้งที่เป็นโอเด้งแต่เรากลับไม่มีอิสระ เพราะโซ่ตรวนนี่
ฮะ
ก็เคยอยากออกทะเลไปพร้อมกับเอสนะ เราอยู่ในสภาพถูกขัง อยู่ที่เกาะนี่ตั้งแต่แปดขวบ
ไอ้นั่นคือที่ใช้ล่ามนักโทษเหรอ
ใช่แล้ว พ่อเราเคยบอกว่าถ้าออกจากเกาะนี้ไปมันจะระเบิด บอกตามตรงก็คิดว่ามันอาจเป็นเรื่องโกหกก็ได้ก็มันจะมีพ่อแม่ที่แท้ที่ไหนระเบิดลูกตัวเองล่ะ แต่ว่าพอคิดว่ามันอาจมีโอกาสเป็นไปได้ขามันก็ก้าวไม่ออก ก็เพราะว่าพ่อของเราคือเจ้านั่น
เอาออกให้มะไอ้นั่นน่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เธอนะ จะสู้ไปด้วยกันกับพวกเราด้วยจริงๆใช่ไหม ยังไงฉันก็จะซัดไคโดถึงมันจะต่อหน้าเธอก็ตามแต่
เราอยากจะทำแบบนั้นเองด้วยซ้ำรู้ไหมตั้งแต่เด็กๆแล้วเราถูกเจ้านั่นทุบตีมามากมายแค่ไหน ทุกครั้งที่เราหือก็จะถูกซัดกลับมาตลอด
อย่างนั้นเหรอเข้าใจแล้วจะเอาออกให้นะ
เออเอาออกเหรอเราถูกไอ้นี่ล่ามไว้ตั้งยี่สิบปี มัน